สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีคำถามที่เอ่ออาจจะเคยเกิดขึ้นในใจหลาย ๆ คนนะคะ คือการล่วงเกินทางเพศผู้ใต้บังคับบัญชาเนี่ย ถึงแม้จะอ้างว่าทำไปเพราะตกหลุมรัก
ก็
แบบเนี้ยนายจ้างจะเลิกจ้างได้ทันทีเลยไหม และต้องจ่ายค่าชดเชยหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากครับ แล้วก็ตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ผ่านคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าสอง สองพันห้าร้อยหกสิบ
อ๋อ มีเคสจริงเลย
ใช่ครับ เป็นกรณีที่ผู้จัดการฝ่ายขายนี่แหละครับ ถูกเลิกจ้างด้วยเหตุนี้เลย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาดูกันว่า ข้อเท็จจริงเป็นยังไงศาลท่านว่ายังไง แล้วเอ่อนายจ้างได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้บ้าง โดยดูจากคำพิพากษาเป็นหลักเลยครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยคดีนี้กันเลยดีกว่าค่ะ จุดเริ่มต้นเรื่องนี้มันเป็นมายังไงคะ ใครเป็นใครกันบ้าง
ครับ เรื่องนี้ก็คือมีลูกจ้างคนหนึ่งเป็นโจทก์นะครับ ตำแหน่งเป็นผู้จัดการฝ่ายขาย เขาถูกนายจ้าง ซึ่งก็คือจำเลยในคดีเลิกจ้าง
ค่ะ
โดยนายจ้างให้เหตุผลว่า เขามีพฤติกรรมเอ่อล่วงเกินทางเพศ นางสาวทอ
ซึ่งเป็นลูกน้อง
ใช่ครับ เป็นพนักงานขายในทีม อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขาเอง ทีนี้พอถูกเลิกจ้าง ตัวลูกจ้างเขาก็มองว่า เฮ้ยมันไม่เป็นธรรม
อืม
ก็เลยไปฟ้องศาลแรงงาน เรียกค่าชดเชย สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าแล้วก็ค่าเสียหายด้วย
แล้วทางฝั่งนายจ้างล่ะคะ เขาว่ายังไง สู้คดียังไง
ฝั่งนายจ้างก็ยืนยันครับว่าที่เลิกจ้างไปน่ะถูกต้องแล้ว ชอบด้วยกฎหมายแล้ว เพราะการกระทำของลูกจ้างเนี่ยถือเป็นการล่วงเกินทางเพศผู้ใต้บังคับบัญชา ซึ่งมันเป็นความผิดร้ายแรง
ร้ายแรงเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ทั้งตามกฎหมายแรงงาน แล้วก็ผิดระเบียบข้อบังคับของบริษัทด้วย
ฟังดูแล้วสถานการณ์ค่อนข้างชัดเจนในมุมของนายจ้างนะคะ แล้วพฤติกรรมจริง ๆ ที่เป็นประเด็นเนี่ยศาลท่านดูจากอะไรบ้างคะ มีเหตุการณ์ไหนเป็นพิเศษไหม
ศาลท่านพิจารณาหลักๆ จากเหตุการณ์สองช่วงครับ ช่วงแรกคือคืนเกิดเหตุที่เอ่อร้านอาหารกึ่งกึ่งดิสโกเทกผู้จัดการเนี่ยพยายามชวนหรือจะเรียกว่า กึ่งกึ่งบังคับก็ได้ ให้นางสาวทอดื่มเหล้าด้วย แล้วก็มีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น วางมือบนต้นขาของนางสาวทอ แล้วก็โน้มตัวเข้าไปใกล้ๆ ทั้งๆที่นางสาวทอพยายามขยับหนีแล้วก็ปัดมือออกแล้วนะ
อืม อืม แม้จะปัดออกก็ยังทำเหรอคะ
ครับ ยังไม่พอ ตอนเปลี่ยนโต๊ะในร้านยังใช้มือโอบเอวนางสาวทออีก
โห อันนี้คือในดิสโกเทคคืนนั้น
แล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อีกเหตุการณ์คือวันรุ่งขึ้นเลย ตอนนั้นเดินทางไปพบลูกค้าด้วยกัน นางสาวทอเป็นคนขับรถ แล้วก็บ่นว่าปวดคอ
ค่ะ
โจทก์ที่นั่งอยู่ข้างๆเนี่ย ก็เอื้อมมือไป
บีบคอ
ฮะ บีบคอเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่นวดธรรมดา
คือในคำให้การอาจจะบอกว่านวด แต่พฤติกรรมคือเอื้อมไปบีบจนนางสาวทอตกใจ แล้วก็ปัดมือออกทันที
อืม
แล้วยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ตอนรถติดไฟแดง โจทก์ก็พูดกับนางสาวทอว่า ตกหลุมรักน้องเข้าไปแล้ว
โอ้โห ทั้งแตะเนื้อต้องตัวทั้งคำพูดเลยนะคะเนี่ย แล้วในมุมกฎหมายศาลฎีกาท่านวินิจฉัยเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างคะ เห็นว่าต่างจากศาลแรงงานกลางด้วย
ใช่ครับ ศาลฎีกาท่านกลับคำพิพากษาศาลแรงงานกลาง ท่านอ้างยิงกฎหมายสำคัญเลยคือ พรบคุ้มครองแรงงาน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สองมาตรา
ค่ะ มาตราไหนบ้างคะ
มาตราแรกคือมาตรา สิบหก ครับ ที่ว่าด้วยการห้ามคุกคามทางเพศในที่ทำงาน กับอีกมาตราคือ มาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า วงเล็บ สี่
มาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า วงเล็บสี่ นี่คือเรื่องอะไรนะคะ
เป็นเรื่องเหตุยกเว้นที่นายจ้างสามารถเลิกจ้างลูกจ้างได้ โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยครับ ถ้าลูกจ้างเอ่อกระทำผิดอย่างร้ายแรง
อ๋อ เรื่องความผิดร้ายแรงนี่เอง และศาลฎีกาท่านเอาสองมาตรานี้มาปรับใช้กับคดีนี้ยังไงคะ มีประเด็นไหนที่แบบชี้ขาดเลย
มีประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ประเด็นแรกเลยศาลฎีกามองว่าการที่นางสาวทอเขายอมไปดื่มเหล้ากับโจทก์ในคืนนั้นเนี่ย
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าเธอยินยอมให้ถูกล่วงเกินทางเพศนะ
อ๋อ ชัดเจน คือไปดื่มด้วยไม่ได้แปลว่ายอมให้ทำอะไรก็ได้
ถูกต้องครับไม่ได้เปิดช่องให้โจทก์ซึ่งเป็นหัวหน้างานจะมาทำอะไรตามอำเภอใจได้เลย
ค่ะ แล้วตัวพฤติกรรมล่ะคะ การวางมือ โอบเอว บีบคอ คำพูดพวกนี้ศาลมองว่าไง
ศาลมองว่าพฤติกรรมทั้งหมดเนี่ยครับตั้งแต่วางมือบนต้นขาโอบเอวบีบคอไปจนถึงคำพูดว่าตกหลุมรักเนี่ย
ค่ะ
ทั้งหมดถือเป็นการคุกคามก่อความเดือดร้อนรำคาญทางเพศต่อนางสาวทออย่างชัดเจนเข้าข่ายตามมาตรา สิบหก เลย
อืม
แล้วยิ่งไปกว่านั้นการกระทำแบบนี้มันยังไปฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับการทำงานของบริษัทด้วย
อ๋อ บริษัทมีระบุไว้ด้วยเหรอคะ
มีครับในคดีนี้คือข้อ แปดจุดสามจุดเจ็ด ที่ห้ามพนักงานกระทำอะไรที่มันส่อไปในทางเสื่อมเสียศีลธรรมอันดี
แสดงว่าพอผิดทั้งกฎหมายทั้งระเบียบข้ออ้างเรื่องตกหลุมรักก็ฟังไม่ขึ้นเลย
ใช่ครับศาลฎีกาสรุปเลยว่าการกระทำของโจทก์ทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันแล้วถือเป็นกรณีร้ายแรงตามมาตรา หนึ่งหนึ่งเก้าทับสี่
พอเป็นกรณีร้ายแรงผลก็คือ
ผลก็คือนายจ้างเลิกจ้างได้โดยชอบด้วยกฎหมายและที่สำคัญคือไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยไม่ต้องจ่ายสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า แล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้นครับ
โอ้ชัดเจนเลยนะคะว่าถึงจะอ้างความรู้สึกส่วนตัวยังไงแต่ถ้าพฤติกรรมมันเข้าข่ายคุกคามและศาลมองว่าร้ายแรงก็จบเลยทีนี้ถ้ามองในมุมของนายจ้างบ้างล่ะคะมีบทเรียนหรือข้อคิดอะไรที่สำคัญจากคำพิพากษานี้บ้างคะ
มีหลายอย่างเลยครับ ข้อแรกเลยคือมันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการมีระเบียบข้อบังคับการทำงานที่ชัดเจนมากๆโดยเฉพาะการระบุไปเลยว่าการคุกคามทางเพศหรือการกระทำที่ส่อไปในทางเสื่อมเสียศีลธรรมเนี่ยถือเป็นความผิดวินัยร้ายแรง
ค่ะ
อย่างในคดีนี้ข้อ แปดจุดสามจุดเจ็ด มันช่วยสนับสนุนนายจ้างได้เยอะเลย
เหมือนเป็นกรอบป่องพันให้นายจ้างได้เลยนะคะ แล้วเรื่องการอ้างกฎหมายล่ะคะ
ครับ ข้อ สอง คือ นายจ้างก็สามารถใช้มาตรา สิบหก ของพรบคุ้มครองแรงงาน เป็นฐานยืนยันได้เลยว่า พฤติกรรมแบบไหนคือการล่วงเกินทางเพศ แล้วก็ใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งเก้า วงเล็บ สี่ เป็นเหตุผลในการเลิกจ้างโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย ถ้าพิสูจน์ได้ว่ามันร้ายแรงจริง
อืม ข้อ สาม ที่สำคัญไม่แพ้กันคือคำพิพากษานี้มันตอกย้ำเลยนะว่า บริบททางสังคม เช่น ชวนไปกินเหล้าแล้วเขาไปด้วยเนี่ย มันไม่ใช่ข้ออ้างหรือไม่ใช่การให้ความยินยอมกับการคุกคาม
ๆ ใช่เลยครับ ประเด็นนี้สำคัญมาก
ครับศาลจะดูที่ตัวพฤติกรรมการคุกคามเป็นหลัก และสุดท้ายข้อ สี่ ถ้ามันเข้าข่ายร้ายแรงจริง ๆ นายจ้างก็มีสิทธิเลิกจ้างได้โดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมาย
สรุปได้ชัดเจนมากค่ะว่า จากกรณีศึกษานี้ การกระทำที่ศาลท่านมองว่าเป็นการคุกคามทางเพศ ผู้ใต้บังคับบัญชา แม้คนทำจะอ้างเหตุผลส่วนตัวอะไรก็ตาม ก็อาจจะนำไปสู่การถูกเลิกจ้างได้ โดยไม่รับค่าชดเชยเลย ถ้าการกระทำนั้นมันเข้าข่ายเป็นความผิดกรณีร้ายแรงตามกฎหมายและข้อบังคับของบริษัทนะครับ
ใช่เลยครับ ซึ่งคำว่าร้ายแรงนี่ศาลก็จะพิจารณาจากพฤติการโดยรวมเป็นเรื่องๆไปนะครับ ไม่ได้มีสูตรตายตัวเป๊ะๆ ข้อมูลวันนี้ให้ความกระจ่างมากๆเลยค่ะ ก่อนจะปิดท้ายการเจาะลึกของเราในวันนี้ มีคำถามหนึ่งที่อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันดูนะคะ คือจากข้อมูลในคำพิพากษานี้เนี่ย ถ้าสมมติว่านายจ้างรายนี้ไม่มีข้อบังคับการทำงานที่ระบุเรื่องการกระทำที่ส่อไปในทางเสื่อมเสียศีลธรรมไว้อย่างชัดเจน แบบข้อ แปดจุดสามจุดเจ็ด ที่อ้างถึงเมื่อกี้
ครับ
ผลของคดีนี้อาจจะเปลี่ยนไปไหม แล้วจะเปลี่ยนไปอย่างไร อันนี้น่าสนใจนะคะ ลองเก็บไปคิดกันดูค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ